บอกลา 2 ส งดดื่มสุรา แอลกอฮอล์ส่งผลต่อผู้ป่วยโรคเรื้อรังอย่างไร ผู้ป่วยโรคเบาหวานเมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้ตับอ่อนอักเสบ ฮอร์โมนอินซูลินลดลง และระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง เมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้หลอดเลือดหดตัว กระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง เมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูง ไขมันในเลือดสูง และเกิดเป็นไขมันพอกตับ การดื่มสุรามีผลอย่างไร มีผลทำให้เกิดตับแข็งเมื่อดื่มติดต่อกันนานหลายปี เกิดแผลแล้วทำให้เลือดหยุดช้า เกิดพิษสุราเรื้อรัง ควบคุมปริมาณการดื่มไม่ได้ แอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเข้มข้นขึ้น เกิดอุบัติเหตุและอาชญากรรม เสี่ยงต่อมะเร็งกระเพาะอาหาร ตับอ่อน หลอดอาหารมากกว่าคนปกติ สมองถูกทำลาย สูญเสียสติสัมปชัญญะ สติปัญญาลดลง โรคพิษสุราเรื้อรัง อาการตามระยะเวลาที่ดื่ม 1. ในระยะเริ่มแรก ดื่มหนักเป็นครั้งคราวหลังจากประสบปัญหาชีวิต ดื่มคนเดียว ดื่มได้มากขึ้นกว่าปกติที่เคยดื่ม สูญเสียความทรงจำ รู้สึกหงุดหงิดเมื่อไม่ได้ดื่ม บางครั้งรู้สึกว่าการดื่มเป็นสิ่งที่ไม่ดี 2. ระยะกลาง เมื่อมีใครมาพูดถึงนิสัยการดื่มจะรู้สึกรำคาญ ถูกกวนใจ ควบคุมตัวเองให้เลิกดื่มน้อยลงไม่ได้ มีปัญหาในการทำงานและเศรษฐกิจมากขึ้น เมื่อดื่มมักจะกินอาหารไม่ถูกหลักโภชนาการ 3. ระยะรุนแรง เมาง่ายขึ้นเมื่อดื่มน้อยลง เมาในเวลายาวนาน รู้สึกชีวิตเก็บกดหม่นหมอง เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สายตาพร่า มองไม่ชัดเจนหลังดื่ม ควบคุมสติอารมณ์ไม่อยู่ มีปัญหาทางด้านร่างกาย เช่น ปวดประสาทกล้ามเนื้อ อ่อนแอ ไม่อยากอาหาร ฝ่ามือเป็นสีแดง เทคนิควิธีหลีกเลี่ยงจากการดื่มสุรา 1. ถ้ามีคนมาชักชวนให้ลองดื่มสุราควรปฏิเสธทันที 2. อยู่ห่างจากผู้ที่ดื่มสุรา 3. ไม่รับเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้า 4. ศึกษาถึงโทษของการดื่มสุราในด้านต่างๆ เพื่อให้ตนเองและสมาชิกในครอบครัวรู้สึกถึงผลเสียที่ได้รับจากสุรา 5. ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น เล่นกีฬา ฟังเพลง เป็นต้น เพื่อจะได้ไม่หันไปพึ่งสารเสพติด